นั้นมันสิบปีมาแล้วอ่ะแล้วก็เพิ่งออกมาล่าสัตว์แล้วก็โดนพวกเจ้าจับวันนี้ทีนี้ความเชื่อของเผ่ามนุษย์กินคนก็คือถ้ากินคนพิการมันจะเป็นกาลกินีบ้านกาลกินีเมือง ก็เลยปล่อยพระราชาว่าข้าไม่กินเจ้าแล้วให้เจ้ากลับประเทศกลับบ้านเมืองของเจ้าท่านก็เดินโซซัดโซเซมาที่เมืองในระหว่างทางก็นึกขึ้นได้ ว่าโอ้ตอนที่อมาตย์พูดว่าดีพยาค่ะตอนนิ้วขาดมันดีอย่างนี้นี่เองถ้านิ้วเราอยู่ครบป่านนี้เราคงตายแล้วเนาะแต่ตอนนี้มันดีตรงว่าเขาถือเป็นกาลกินีอ่ะเผ่ามนุษย์กินคนอ่ะ ท่านก็เลยไปให้ปล่อยอมาตย์ออกมา แล้วพออมาตย์ออกมาปั๊บท่านก็ถามว่าสิบปีอยู่ในคุกขี้ไก่เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อมาตย์ก็ตอบว่า
ดีพะยะ
ดีพะยะค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ว่า
สอนให้รู้ว่าการมีทัศนคติที่ดีทำให้มีชีวิตที่ดี